สวัสดีปีใหม่ครับ
Happy New Year ข่าวสดนะครับผมขอให้สดใหม่แบบนี้ไปตลอดอยู่คู่กับคนไทยไปนานๆนะครับ
สวัสดีปีใหม่ก่อนนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ มีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงมากๆนะคะ
มีความสุขมากๆกันนะครับ ใครที่มีความรักก็ขอให้มีความรักดีๆ ใครที่โสดอยู่ก็ขอให้เจอคนดีๆนะครับ ยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
เฮงๆรวยๆทุกคนเลยค่ะ
ก็สวัสดีปีใหม่แฟนๆข่าวสดทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ใครที่เดินทางไปไหนนะคะก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ Happy New Year ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะ
สองห้าหกเจ็ด หกเจ็ด จะถอดรหัสได้ว่า แต่ว่าอะไรที่เป็นปัญหาเยอะแยะมากมายก็ตามทีเขาเรียกว่าไปสู่นี้ดีคือจากร้ายให้กลายเป็นดีไปด้วยกัน ฉะนั้นผมขอให้พรอันประเสริฐนี้ไปถึง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผู้ชมทุกท่านของข่าวสดให้มีแต่ดียิ่งขึ้นไปร้ายให้กลายเป็นดีทุกๆคนเลยครับ
สวัสดีปีใหม่แฟนๆข่าวสดทุกๆคนนะครับ ขอให้เป็นปีใหม่ที่สมบูรณ์แบบร่ำรวยร่ำรวยคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ แข็งแรงตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็มีรอยยิ้มตลอดไปนะครับ
ปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้แฟนๆข่าวสดทุกคนนะครับ มีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนา มีแต่ความรักดีๆเลยนะครับ Happy New Year ครับ